โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้ทางบ้านก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้ อาคิแห่ง collabo Chainsaw Man Ranger ตัวเนี้ยมันเป็น Ranger ตัวม้ามืดที่มีน้องทางบ้านเนี่ย ขอให้ผมรีวิวมามากที่สุดไม่แพ้คู่เทพเลยเว้ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเปิดความสามารถของ Ranger ตัวนี้ให้กับทางบ้านได้ดูก่อนเลยละกันนะ ความสามารถแรกยกเลิกผลลัพธ์ buff ด้านลบของพรรคพวก พร้อมกับสะท้อนความเสียหายที่ได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทาง กายภาพแล้วก็ทางเวท โอ้โห คือความสามารถเนี้ยหลายคนอาจจะมองโบเว้ย แต่ว่าในด่านหอคอยเนี่ยบอสทุกตัวต่างฝันร้ายเมื่อเจอมัน แล้วในสมรภูมิรบ พี วี พี เนี่ยถ้า buff โล่หลุดเมื่อไหร่ แล้วดันพลาดสะเก็ดกระสุนมาโดน Ranger ตัวนี้ คุณอาจจะหลับเองได้ง่ายๆเว้ย แล้วส่วนความสามารถต่อไปของมันนะ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูพร้อมกับทำให้ศัตรูชะงักอีก สี่ วิ และก็ยังสร้างความเสียหายถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะ คือลาง buff โล่ stun แล้วก็ damage ก้อนใหญ่อะ คือ Ranger ตัวเนี้ยหลายคนก็เลยมองว่ามันน่าเล่นนะ แล้วส่วนความสามารถต่อไปของมัน ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น แต่ว่าเป็นขั้นหนึ่งนะ ขั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะเด้งแร่ประมาณ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย แต่ว่ามันจะติดค่อนข้างถี่หน่อย ถ้า Ranger ตัวนี้มันไม่ถูกเก็บไป แต่ผมดูทรงนะว่าในสมรภูมิรบอะมันอาจจะไม่ได้ยืนจนใช้ความสามารถได้สุดเหวี่ยงขนาดนั้น แล้วส่วนความสามารถร่างเก้าดาวเนี่ยผมจะแนะนำเป็นพีชีพขั้นสองนะ ถ้า Ranger ตัวนี้มันยืนไม่ไหวอย่างน้อยเนี่ยความสามารถพีชีพขั้นสองมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถ kill Ranger ฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเว้ย แล้วส่วนความสามารถพรสวรรค์ของ Ranger ตัวนี้ถ้าเราอัพเต็มสี่ขั้นนะ โอ้โห ผมบอกเลยโคตรเก่งอะ ถ้าปลดล็อกขั้นแรกเนี่ยนะ ระหว่างการต่อสู้มันจะเพิ่มความเสียหายในพื้นที่ของทักษะอีก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ คือ skill มัน สี่พัน ใช่ไหมเพื่อน มันเพิ่มอีกพันหนึ่งก็กลายเป็น ห้าพันเปอร์เซ็นต์ น่ะ ต่อศัตรูที่ตกอยู่ในสถานะใบ้นะ ก็คือ Ranger ตัวไหนที่โดนใบ้อยู่ Ranger ตัวนี้จะจ่าย damage ที่หนักหน่วงกว่าเดิมอีก พันเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะ ถ้าอัพขั้นสองมันจะเพิ่มอัตราการใช้ skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่สาม แล้วขั้นที่สี่เนี่ยนะ มันจะเพิ่มพลังเวทโจมตีบวกอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แม่งสุดเหวี่ยง แต่ผมถามจริงนะ ใครจะอัพมันจนตันได้วะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยลองเอา Ranger ตัวนี้ไปเช็คของกันเลยดีกว่า คือผมเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวม้ามืด ตัว main ของใครหลายคนเนี่ย Ranger ตัวเนี้ยมันจะตึงขนาดไหนนะ ด่านที่ผมเล็งเอาไว้น่าจะเป็นทางด้านด่านที่ สามร้อ เก้าสิบหก แล้วก็ด่านที่ สี่ร้อยสิบสอง ผมว่า สอง ด่านนี้ test แล้วก็น่าจะพอ เดี๋ยวผมจะเอาไปหวดจริงในโหมด พี วี พี เลยดีกว่า เรามารอดูเลยละกันนะว่า Ranger ตัวนี้ skill ของมันเนี่ยจะเป็นแบบไหนมันจะไล่ skill ช้าหรือไล่ skill ไว skill มันจะลึกหรือเปล่า damage พึ่งพาได้ไหม มันมีหลายคำถามในหัวผมที่รอการพิสูจน์ในด่านนี้อยู่ โอเคครับ อันนี้เป็นการโจมตีธรรมดาของมันนะ เป็นการแบบใช้ดาบแล้วก็พุ่งเข้าไป แต่ถ้ามันใช้ skill เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ชัดเลย skill มันโดดเด่นกว่าใครเพื่อน ในสมรภูมิรบจริงเนี่ยผมชอบ Ranger โทนนี้มากเลยว่ะ เพราะมัน test ง่ายเว้ย คือแบบ skill มันชัดเจนอะ Ranger บางตัวเนี่ยนะที่เกมทำมา การโจมตีธรรมดากับ skill แม่งแทบไม่ต่างกัน บางตัวผมดูไม่ค่อยออกนะ แต่ว่า Ranger ตัวนี้มันชัดแต่เพื่อน แล้วในการ test ด่านต่อไปเนี่ยนะ ผมจะเอามันไปวัดในด่านที่ สี่ร้อยสิบสอง ด่านนี้เนี่ยจะทำให้เราได้เห็นถึงระยะ skill ของ Ranger ตัวนี้แบบชัดเจนนะ เพราะว่าบอสเนี่ยมันจะยืนค่อนข้างห่างกับลูกกระจอกของมันนะเว้ยเพื่อน โอเคครับ skill ของ Ranger ตัวนี้ โชว์หน่อย โอ้โห ผมรู้สึกว่ามันติด skill ยากหรือว่าผมใส่เกียร์ไม่ดีวะ อันนี้คือแบบมันเป็นความผิดของผมเองนะที่ Ranger ออก skill น้อย หรือว่ามันเอาแต่ buff ก็ไม่รู้เหมือนกันแบบเพื่อน แต่ผมสังเกตทางบ้านคิดดูนะ ไอตัวเนี้ยมันมีประมาณสิบตัว แต่ผมรู้สึกว่าหมาป่าของมันเนี่ยยังไม่ถี่ยังยังแลดูเหมือนออกออกไม่ต่อเนื่องเท่าที่ผมคาดคิดเอาไว้นะ โอเคครับ ในด่านนี้ผลลัพธ์ในการดวลเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเลยว่า Ranger ตัวเนี้ยมันมี skill แต่ว่ามันไม่ได้กว้างมากเว้ยเพื่อน ผมได้ทำการเตรียม Ranger เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นทางด้านเอมิเลีย แห่งโคลโบลีซีโร่ Ranger ตัวเนี้ยวงการเขารู้มือกันดีว่ามันยืนได้นานขนาดไหนในสมรภูมิรบ โอเคครับ Ranger ตัวนี้จะสามารถเอาชนะเอมิเลียได้หรือเปล่านะ ต่อให้ชนะทางธาตุกัน มาเจอกับเอมิเลียลูกรักของเกม LINE Rangers ผมว่าแม่งก็เหนื่อย โอเคครับ ในเกมนี้ เรารอดูกันเลยดีกว่า ผมทำโอ้โหในตอนนี้นะผมปล่อย Ranger ออกไปแล้วสองตัว แต่คือผมยอมรับแหละว่ามันแพ้กันเรื่องร่างที่เป็นแปดดาว hyper กับร่างเก้าดาวนะ แต่ว่า Ranger ตัวนี้มันได้รับ buff เดือนนี้ แล้วมันก็ชนะทางธาตุด้วยทำให้การดวลเนี่ย มันน่าจะสูสีกันมากยิ่งขึ้นนะ โอ้โห ถ้าถามมันเก็บเอมิเลียได้ง่ายมากไหม ส่วนตัวคือผมยังมองว่ามันยังมันก็ดีว่ะ แต่ผมรู้สึกมันออก skill ค่อนข้างน้อยมากเลยว่ะเพื่อน โอ้ ผมรู้สึกว่า skill มันน่ะเท่ แต่มันไม่ค่อยออกอะสิ เป็นเรื่องอ่ะรอดูกันระยะยาวเนี่ยเอมิเลียมีประมาณนี้เผลอๆเอมิเลียสวนขึ้นมานี่เป็นเรื่องเลยนะอ่ะในตอนนี้ skill ของมันเนี่ยเริ่มที่จะติดดีแล้ว ถ้าใครจะเอา Ranger ตัวนี้ไปเล่นในโหมด พี วี พี นะคำแนะนำจากผมเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะใส่เกียร์ไอ อัตราการออก skill หรือหา Ranger ที่มัน buff ติด skill บ่อยๆ reset skill บ่อยๆเนี่ยน่าจะดีเลยแต่ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารี skill บ่อยๆเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าสำหรับ Ranger ตัวนี้เพราะว่า มันมันรู้สึกเหมือนมันจะออก skill buff เยอะเกินไปนะโอเคครับแต่ว่า Ranger ที่ผมจะเอาไปดวลด้วยในเกมต่อไปเนี่ยผมไม่คาดหวังถึงเรื่องชัยชนะนะผมก็แค่อยากจะรู้ว่ามันเนี่ยจะสามารถต่อกรได้ดีขนาดไหนมาเจอกับฮันมะเด็กมัธยมที่โตที่สุดอะ มันจะไหวเหรอวะโอเคครับในเกมนี้ เรามารอดูฟอร์มการเล่นเลยละกันคือบากิเนี่ยสำหรับผมมันเป็นเทพ หนึ่ง วี หนึ่ง นะเว้ยคือถ้าเกิดเป็นธาตุเดียวกันนะผมว่าหาตัวจับได้ยากมากนะสำหรับทางด้านฮันมะ โอเค อุ้ยฮันมะโดนทีเดียวมีอาการได้ไง โอเคครับเกียร์ที่ผมใส่ให้กับฮันมะเนี่ยก็เป็นเกียร์เซตที่ค่อนข้างถึกมากนะในแมตช์นี้เนี่ยเป็นการดวลระหว่างร่างเก้าดาว max ปะทะกับร่างแปดดาว max hyper ที่เกียร์ไม่ค่อยสุดมากแต่แต่มันสู้กับบากิได้ดีเฉยทางบ้านดูดิ อูบากิมีคำมัมนะโดนโดนหมาป่าของมันนะเพื่อนหมาป่าเดียวดายครับผม โอ้โหยับว่ะ <laughs> โอเคครับ ฮันมะแม่งเล่นงานได้ไงโอเคครับในการดวลในเกมที่สองเนี่ยฮันมะก็สามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับ Ranger ตัวนี้ไปได้นะ แล้วเกมต่อไปที่ผมได้ทำการเตรียมเอาไว้เพื่อเช็คของนะเป็นการดวลแบบ สาม วี หนึ่ง แต่ว่าสามตัวเนี้ยมันใส่เกียร์ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ว่ามันแพ้ทางธาตุกันไงโดน damage ทีเดียวก็โดนสามเท่าผมคิดในใจนะต่อให้เป็นตัวแท้งถ้าโดน damage สามเท่าแล้วยิ่งเป็นเดือนของมันเองอีกเนี่ย ก็เหนื่อยอยู่ดีโอเคทางบ้านคิดว่าใครจะชนะในเกมนี้แต่อย่าลืมนะถ้า Ranger ตัวนี้พลาดท่าเมื่อไหร่เนี่ยนะโอ้โหผมว่าน่าจะโดนอดัม stun รัวๆว่ะ บุ้ง เฮ้ยมันไม่ค่อยแม่นเหรอวะนี่ผมใส่เกียร์โจมตีโดนแน่นอนให้มันนะเนี่ยเพื่อน โอเค โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่าม้ามืด skill เท่ skill เท่อย่างเดียวเลยว่ะสำหรับผมอันอันนี้คือหลายคนอาจจะมองว่ามันกลางๆหลายคนอาจจะมองว่ามันเก่งเล็กน้อยแต่สำหรับผมผมมองโบนะ Ranger ตัวนี้ โหเราต้องรีวิวแบบตรงไปตรงมาอย่างที่ทางบ้านได้รู้ตามสไตล์KORNSUS แล้วในตอนนี้ ผมรู้สึกว่ามันเอาอดัมทีเดียวไม่ลงอ่ะผมรู้สึกแปลกตรงนี้แหละเพื่อน โอเคผมขอใช้เทมพัดกลับเพื่อให้ผลลัพธ์ในการดวลเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะ โห มันก็ยังเหนื่อยว่ะระยะแม่งอย่างสั้นเลยเพื่อน โอเคครับก็สำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้ในการดวลแบบ สาม วี หนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะเอาชนะได้เนี่ยแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังอยู่ในระดับแบบ ตึงตึงตึงมืออยู่อ่ะมันยังไม่เอาชนะได้ง่ายเกินไปนะ แล้วเกมต่อไปที่ผมจะเอาไป test นะเว้ยคือเกมเกมเนี้ยผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะชนะและผมก็ไม่คิดว่ามันจะชนะด้วยนะเอาไปวัดกันแบบเดี่ยวๆกับกินโทคิคติผม ถ้าไม่เจอกับตัว meta มันจะเป็น Ranger ตัว meta ได้ยังไงโอเคครับในเกมนี้ผมจะรอดูว่ามันจะสามารถต่อกรกับกินโทคิได้สักนิดหรือเปล่าหรือว่ามันจะโดนกินโทคิแบบสาดยิงพลังขึ้นเต่าทีเดียวนอนนะโอ้โหกินโทคิแม่งอย่าง <laughs> ต้นเกมออกมาแม่งหนึ่งกองทัพมึงเกินไป ฟันไลท์เทสเตอร์จริงๆว่ะเพื่อนเฮ้ย กินโทคิหลับเหรอผมคิดเองเปล่าวะ โอเคครับเมื่อกี้นี้ผมเห็นกินโทคินอนนะคือแบบมันเป็นภาพที่ผมไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับ Ranger ตัวเนี้ย เฮ้ยได้ไงวะ กินโทคิเนี่ยนะโดน Ranger ตัวนี้สาด skill ทีเดียวหลับโอ้โหผมเหลือจะเชื่อว่ะ พอเลยครับในตอนนี้ผมเนี่ยนะขอให้คะแนน Ranger ตัวนี้เลยดีกว่าแต่ก่อนที่ผมจะให้คะแนนมันนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมละกันนะผมให้คะแนน Ranger ตัวนี้แบบไม่อวยผมให้หก เต็มสิบ ผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้ว่ะเพราะว่า gear set ที่ผมใส่ให้มันไปนะ ขนาดใส่อัตราการออก skill อีกครั้งหนึ่งอะผมยังรู้สึกว่า skill ของมันก็ไม่ได้วิบวับขนาดนั้นว่ะเพื่อนโอเคแต่ถ้าถามมันเท่ไหมมันเท่แล้วถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยในตอนนี้มีโปรไฟล์อาคีอยู่โอ้โหโคตรสวยอ่ะผมบอกเลยทำ quest จาก part แรกเอาห้าวันรู้เรื่องโอเคครับก็สำหรับทางด้านคลิปนี้ผมขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ